เลิศ เออนาวิส
อุ้ยนาวิสอ
โอ้ยนาวิสสวยเด้อ
계속 운전만 해.
ตึงตึงตึงสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่สถานีกวางยา วันนี้
เริ่มเลย
อย่าขำก่อน
วันนี้วิภาวดีถูกยิง สวัสดีจ้ะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่สถานีกวางยา ดิฉันชื่อเคนเป็นพนักงานต้อนรับที่กวางยาค่ะ วันนี้พวกเราจะพาทุกท่านไปทัวร์กวางยาที่กำลังจะถึงโดยศิลปินที่จะ showcase ตอนนี้ก็คือวง aespa ปรบมือจ้ะก่อนที่จะพาทุกท่านไปขอให้ทุกท่านแนะนำตัวเพื่อที่จะขึ้นรถไฟไปกวางยาค่ะ เริ่ม
สวัสดี ดิฉัน คนขายถั่วที่กวางยาค่ะ
อันยองฮาเซโย ดิฉันเป็นหมาหน้าบริษัท เอสเอ็ม เอ็นเตอร์เทนเมนต์
เป็นหมาเหรอ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นผู้ดูแลทางเท้า อยู่ที่กวางยาค่ะ
ทางเท้า
สวัสดีค่ะดิฉันเป็น ผู้กุมความลับของศิลปินในกวางยาดิฉันคือแม่บ้านค่ะ
โอ้โห เป็นแม่บ้าน เมื่อทุกท่านแนะนำตัวเสร็จแล้วเราขอแนะนำเจ้าของช่องนะคะก็ขอต้อนรับทุกคนสู่ช่องมาคีเคนคามิเคนมีเคนเจ้าเดินนะจ้าปรบมือ ปรับตัวไม่ถูกปรับตัวไม่ถูกปรับตัวไม่ถูก ซึ่งก็เมื่อกี้เราได้แนะนำตัวไปแล้วเพราะว่าเราจะพาทุกท่านไปสู่กวางยา อาจจะหลงทางหรือว่าเกิดอาการมึนงงสักหน่อยก็ ทำตัวให้ชินนะจ๊ะเพราะว่ามาที่นี่ก็ พูดยากนิดนึงเนาะ วันนี้ก็เราจะมา reaction เป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปเบอร์1 gen 4ก็ว่าได้ฉันขอเคลมเอาไว้เลยนะคะนั่นก็คือวง aespa ค่ะ รอบสองแบบนี้ ซึ่งก็ต้องขอบอกว่าเราอะเคย reaction ตั้งแต่ Black Mamba ตั้งแต่เพลงเดบิวต์เลยเนาะแล้วก็มา reaction ตอน Next Level แล้วก็ พวกเรา3คนมีฉันมีพี่นิกพี่ไม้ก็จะรู้สึกแบบ ฮะเอายัง ฮะเพลงอะไรวะฮะเอายังอะไรแบบนี้จนสุดท้ายก็เป็นเพลงที่ประสบความสำเร็จมากจริงๆอีกหนึ่งเพลงเหมือนอีหมานมันรู้อยู่แล้วว่าเพลงนี้แบบปล่อยมา คนสนใจอะไรแบบนี้นึกออกปะซึ่งก็นั่นแหละก็สำหรับฉันก็รู้สึกดีใจที่แบบวงแบบประสบความสำเร็จนึกออกไหมแต่ก็ในใจลึกๆก็ยังชอบ Forever ที่สุดอยู่
Forever
การกลับมาครั้งนี้ของ aespa เนี่ยก็คือกลับมาในรอบ 4 เดือนหลังจากที่ comeback next level เร็วมากนะแต่กระแสยังไม่ซาเลยรู้สึกกระแสมันยังมีอยู่ตลอดเวลานึกออกไหมแล้วก็คราวนี้กลับมาคราวนี้ก็เป็นมินิอัลบั้มแรกของวงปรบมือ กับมินิอัลบั้มที่ชื่อว่าพี่ไมค์พูดเริ่ม
สเปซ
ทำไมวะ
เลโบ
ได้ซึ่งก็เป็นมีอัลบั้มที่แบบว่ามีมา6เพลงใช่ซึ่งครั้งนี้ก็มาลุ้นกันว่าจะเป็นอย่างไรขอถามทุกคนก่อนว่าชอบใครเมนใครในวง aespa บ้างเริ่ม ตามอายุก็ได้อ่ะ
เออเหมือนเดิม
ตามอายุเหรอชั้นสุดท้ายดิ
ได้ดิ
เฮ้ย
อ้าวอายุไขที่เหลือใช่ไหม
อุ้ย แรงจังชอบหนิงห
เอาเร็ว
อ่ะ
นิง
หนิงหนิง
ชอบหนิงหนิง
อืมฉันชอบหมดเลยอ่ะแต่ว่าฉันแบบฉันจะชอบคนที่แบบมี
พี่มา
feel คล้ายๆฉันนึกออกไหมฉันก็จะชอบแบบ
ลีซูมานลีซูมาน
เริ่มเลย
เออเริ่มเลย
ชอบแบบน้องนาวอะไรอย่างเงี้ย
ชอบวินพี่มาชอบวินเทอร์ใช่ไหมนี่ไอชอบใครไอ
น้องหนาว
นี่เราชอบใคร
ชอบจีเซล
จีเซล
Professor วันนี้พายเกตหัก
โอเคเริ่ม
อืม
ส่วนฉันชอบคารีน่านะจ๊ะซึ่งก็เราชอบกันทุกคนเลยนะในวงอะไรแบบนี้เนาะซึ่ง ก็เรื่องราวก่อนหน้านี้ก่อนก็คือแบบว่าเหมือน มี Black Mamba เข้ามากวนอะไรแบบนี้ใช่ไหมล่ะเข้ามากวนแบบระบบสัญญาณการสื่อสารใครอยากรู้เรื่องก่อนหน้านี้ก็ไปดู reaction ตอน next level นะคะเล่าไว้แล้วแล้วก็พอมาต่อไปก็จะเป็น next level ก็คือระดับต่อไปก็คือแบบพวกนางเข้ามาต่อสู้
เหมือนพวกนางต้องไปกวางยาแล้วปะ
ค่ะ ค่ะ อย่า
ใช่ไหม ตอนที่นางเดินทางไป
ใช่ไปกวางยาเพื่อที่จะไป
เออ
ใช่ไหม
ช่วยอายของนาง ใช่ไปช่วยอายของนางใช่ซึ่งมันเป็นเรื่องราวขออนุญาตอ่านโพยนะคะเป็นเรื่องราวที่
ใช่
ต่อเนื่องมาจาก Black Mamba แล้วก็ Next Level ที่ aespa เนี่ยจะต้องเผชิญกับวายร้าย Black Mamba แล้วก็เพลงนี้เนี่ย ยูยองจินมาช่วยแต่งอะไรแบบนี้ใช่อันนี้ก็คือเรื่องของคนที่ช่วยแต่งนะคะอ่ะเตรียมตัวนะ
อืม
พร้อมนะ1 2 3กด โห
อืม
โอ้
โอ
สวย้มาก
โอ้ยงู แล้วตัวหนึ่ง
รัดตัวจีเซลหนึ่ง
โอ้โอ้
โอ้ my gosh
หุ้ยสำเนียง
ฮะ
เอ้ย
อืมสวยมาก
สวยมากอะ
โอ้สวยจริง
ฮะ
ฮะคุยกับใคร อุ้ยนี่ไงภาค
อ่
อืม
ต่อ
า
อุ้ย
อุ้ยแต่ AI นางดูไลฟ์ขึ้นปะ
อืม
โอ้ยจีเซลแรปนะ
เออเลิศ
อู้
สวยมากจีเซลสวยมาก
อุ้ยเล่นมุมกล้องอีกแล้ว
อืมสวยจริง
อุ้ยผิวผิว
อุ้ยพีฮุกโอเค
โอ้
อุ้ยผิวดี
เลย
อืม
โอ้อุ้ย
อุ้ย
งู
อุ้ย
โอ้โหงูมาเยอะ
แบบ
เหมือนนางต่อสู้กับงูจริง
ระเบิด
ฮุกยัง
อืม
เออ
น่าจะยังไม่ลบปะใกล้แล้วปะ
เฮ้ยอันนี้ผิว อุ้ยสวย
อืม สวยมาก
โอ้
อืม
ฮะ
มันเหมือนจะ drop แต่ก็ โอเคอยู่
อุ้ยแต่ว่าเออโอเคนะ โอ้ยจีเซลสวยเกิน เลิศ
สวยคาริน่าสวยมากอ่ะ
คาริน่าสวยจริง
สวยจริง คาริน่าแทบจะไม่ใช่คนแล้ว
เออจริตนางเด้อ
อู้
อุ้ยจีเซลมี
จีเซล
เออ
ซีนเยอะนะ
แรปแล้วจีเซลแรป
เออเลิศ
อุ้ยวินเทอร์ก็มาแรปด้วยเหรอ
เออมันเหมือนเล่นเกมเลยเข้ามาเล่นเกม
เออ
เอ้ย เอ้ย เออก็ริวไปเลยค่ะตัวซับ
เอออุ้ยตารางสองสีกันด้วยนะ
เออสองสีกับทุกคนอ่ะสวยมากนี่สวยมาก
โอ้ยสวยมาก
กระเทยไป
เออเลิศ
ไป ไปไปเออเออ
อุ้ยซีนสวยมาก
เออ
อุ้ยท่าอุ้ยท่าเก๋มากมีกวางยาอีกแล้ว
เลยอ่ะ ไม่ท่างูปะ เป็น feel แบบเรื่อย
โอ้ตาสองสีมันตอนไอรีนเลยอ่ะ
เออโอ้ยสวยมาก
ๆถ้าสองสีแล้ว
เสียงดีมาก
เออเสียงตะคอกตะโกนอีกละ เลิศ
โอ้
โอ้ โอ้ AI ก็มาสิ
เออ
เออ
AI ก็มาเลย
เริ่มเลยค่ะ AI
ขอเต้นด้วยสิ
เออเออนางมีเป็น blocking เด้อ AI อ่ะ
Savage อ่ะ เปลี่ยนชุดไหม AI เปลี่ยนชุดสักหน่อยไหม ถึงเวลายัง
เออ
โอ้นาวิส
เลิศ เออนาวิส
อุ้ยนาวิสเหรอ
โอ้ยนาวิสสวยเด้อ
คนลุก
อุ้ยสวยมากซีนี่สวยมาก
ท่อนนี้ก็ดี
อืม
อุ้ยท่อนบิดเนียนเออ
โฆษณาเหมือนในนั้นเลยอ่ะเหมือนตอนโฆษณาธนาคารนั้น
โอ้ ไฮโน้ต
เออเซเลอร์มูนเวอร์
เออ
อุ้ยไอ้ภาพนี้ก็สวย
อุ้ย
ท่อนนี้ดีจัง
เออท่อนนี้ดีนะเออเป็นการ์ตูนสวยนะ
ใช่ บิดดีบิดดีโอ้
อุ้ยน่ารักอ่ะ
โอ้
อุ้ย
เออ
เออ เออ
เออเปลี่ยนมุมกล้อง
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
อุ้ยตางูเหรอ
ตางูตางูตางูเปลี่ยนสี
อืม
โอ้
High Note SM ไปแล้วหนึ่ง
ไฮโน้ตเยี่ยมมาก
เออ
แต่ชุดจีเซลสวยมาก
สวยอะสวยมาก
เออก็มองไปสิคะมอง อู้
โอ้ น้องหนาว
โอ้
อืมหอนกันแล้วหนึ่ง
high note มันเลิศโอ้
โอ้ จริง
โอ้
น้องหนาวสวยมาก
อุ้ย
What?
เธอ
สรุปนางฆ่าได้หรือนางฆ่าไม่ได้อ่ะ
เออเหมือนฆ่าได้เหมือนฆ่าได้แต่ก็พอตอนสุดท้ายเหมือนฆ่าไม่ได้อีก
แต่ว่าก็เหมือนโดนกลืนอ่ะ เหมือนโดนกลืนอีกอ่ะตอนสุดท้ายอ่ะ
เออ
โอ๊ย โอ๊ยเธอแต่ฉันชอบนะ
ฉันชอบเออรู้สึกว่าแบบฟังครั้งแรกก็คือชอบเลย
เออ
ชอบอ่ะเออ
มันจะแบบ
Gimme gimme now gimme gimme now
มันจะคนละ feel next level next level เราแบบฟังครั้งแรกเราจะรู้สึกว่า
เออ
แบบยังไม่ติดอะไรอย่างเงี้ย
ขนลุก
แต่ว่าเพลงเนี้ยคือฟังครั้งแรกก็คือแบบว่าติดเลย
อ่า คือฉันอะเสียดายเพราะว่าเพลงมันดังมากแล้วก็มันตีเสียงกับเสียงที่เธอพูดนั้น แบบฉันลืมตั้งค่าเสียงให้มันเบากว่านี้อะไรแบบเนี้ยเออก็เลยแบบไม่ได้โฟกัสท่อนขนาดนั้นอะไรแบบนี้แต่เดี๋ยวไปดู performance ก็จะน่าจะได้โฟกัสท่อนกว่านี้ ส่วนเรื่อง MV ก็ถือว่าโอเครู้สึกว่า MV ดีกว่า Next Level ไหมอะ
โอเค นะ ใช่ใช่ในเลเวลมัน
ดีกว่า
ดูแบบดูมีฉากหลายฉากดีอะ
วนวน วนวนๆไปหน่อยอ่ะ
อืม
อืม
แต่ก็ยังไม่พ้นเรื่องการแบบโชว์ performance เยอะๆอยู่อะไรแบบนี้ก็ยังมีกลิ่นอายมุมกล้องมุมอะไรก็ยังมีกลิ่นอาย
ใช่ใช่
Next Level อยู่นึกออกปะ
เออแต่ฉันชอบท่าเต้นมากเลยอ่ะที่ท่าลงกับพื้นแบบ
เออใช่ เออจริง จริง
เลิศ
กระเทย
Gimme gimme now มันก็ติดหูนะ มันดูติดหูเร็วเร็วกว่า ดูติดหูเร็วกว่า Next Level ด้วย เพราะว่า Next Level มัน I'm on the next level นอนน่าจูนาจีจีจอจอน่าจูซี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 อะไรแบบเนี้ยมันไม่เหมือนกันนั้นนึกออกไหมแต่ละท่อนนั้น แต่นี่มัน
อืม
Gimme gimme now gimme gimme now
กิมมี่กิมมี่นะกิมมี่กิมมี่นะ
gimme gimme now gimme gimme เออใช่เต้นแรงอยู่กูเต้นแรงเมื่อกี้คือเต้นแรงมาก ถือว่า มันเหมือนมี pre-hook
เออดีจริง
เหมือนมี pre-hook สองรอบอะเธอ
มันมีสองอันปะ
เออใช่มันมี pre-hook สองอัน
ใช่ใช่ใช่
ตอนแรกฉันนึกว่าพอหลัง pre-hook ที่มันดีอะที่มันแบบเพราะอันฉันนึกว่าเข้า
อืม
hook แล้วสรุปอ๋อไม่ใช่มีอีกอันหนึ่ง น่าจะ
ก็ดีเหมือนกันนะ
feel verse หนึ่ง verse หนึ่ง verse สองแล้วก็เป็น pre-hook เลยอะไรแบบนี้ ที่มันเพราะอาจจะไม่ใช่ท่อน pre-hook ก็ได้อะไรแบบนี้เออใช่ ส่วนนั่นแหละ MV ก็คือสวยกันมากสวยกันแบบ
จริงจริง
สวยมาก
สวยมากแล้วก็เรื่องเอาแบบกราฟิกอะไรมาช่วยกันทำให้เพลงมันดูแบบว่ามีมิติมากขึ้นนะนึกออกไหมไม่ได้อยู่แค่แบบในสตูไม่ได้ดูแบบดูเป็นฉากที่มันดูในกวางยาเฉยๆอะไรแบบนี้แต่มันดูแบบ
อืม
ดูมันปรับตาเราวันปรับตานึกออกปรับตาปะ แบบตาเรามันไปสีแบบนีออนสีแบบอะไรที่มันเป็นพังๆอะไรเนี้ยแล้วพอมันปรับไปเป็นแบบแอนิเมชันอะไรแบบเนี้ยมันก็จะรู้สึกแบบเฮ้ยสวยจังแล้วนาวิสวยมาก
ใช่
โอ้จริง
เออนาวิสวยจริงสวยมาก
อืมจริงนะสวยมาก ตาแตก แม่อะ
คือยิ่งหน้าเริ่มเป็นคนมากมากขึ้นอ่ะ <laughs> จริง
นาวิทมาแย่งซีน AI คือ
จริง AI เต้น
แต่นางเปลี่ยน blocking นะ
คือ
AI อ่ะ
ก็เต้นไปเลยแต่ฉันชุดเดิม
อุ๊ย
ก็พอดีว่าที่บ้านมีเครื่องซักผ้าค่ะก็ใส่ชุดเดิมได้ <laughs> อุ่นใจ แบบส่วนหน้าเขาอาจจะเปลี่ยนนิดหน่อยหน้า AI อาจจะเปลี่ยนนิดนึงอะไรแบบนี้ก็ตามสภาพ เดี๋ยวต่อไปก็อาจจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะเพราะว่าคุณทำกราฟิกเปลี่ยนไปเรื่อยๆอะไรแบบนี้ ใช่ ส่วนเพลงฉันรู้สึกว่า นั่นแหละมันไม่งงเท่าตอน Next Level มั้งในมุมของฉันเพราะ
อืม
Next Level มันโดดมากในมุมฉันมันแบบฟังเพลงแบบถ้ามันตัดแปะ
เออใช่
มันเกิดความชินยากอยู่แล้วนึกออกปะเพราะเราไม่รู้ pattern ว่ามันจะขึ้นมันจะลงแต่อี Next อะก็คือแบบมันแบบนี้แล้วมันก็บุบแล้วมันก็บึบแล้วมันก็บับแล้วมันก็บับ
อืม
ใช่ใช่ Next Level มันจะ swag แบบ swag เลยแล้วก็มาสักพักลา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 แล้วสักพักคำจางคาสู่ออมนึอะไร
อืม
400,000เพลงในหนึ่งอันแต่อันนี้รู้สึกมัน
แต่รู้สึกว่า อันนี้รู้สึกว่ามัน flow อะ รู้สึกว่าเออ
ใช่มันไป mood เดียวกันเนาะ
mood มัน flow mood มันแบบไปอย่างนี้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 
เออใช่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 
อืมค่อยๆแบบ
แล้ว ก็สวยมาก
สวยมาก
จริง
คาริน่าคือแทบจะไม่ใช่คนแล้วคาริน่าคือแบบ
ๆจริง
เหมือนหลุดออกมาจากแบบ กวางยาจริงๆอืม
เกิน แล้วทรงผมนางอ่ะเปลี่ยนตลอดแบบพอเปลี่ยนทรงผมก็สวยสวยแบบสวยทุกทรงเลยงั้นนึกออกไหม
อืม แล้วความตาสอง
จริง
เออใช่
สีนั้น
อืม
โอ้ยไอตาสองสีอ่ะเหมือนเขาบอกว่าจริงๆอ่ะเหมือนเป็นอันนั้นปะแบ็คแมมบ้าปะเห็นเขาบอกว่านางอ่ะสามารถเปลี่ยนร่างได้
อืมตายแล้ว อ๋อ
หมายถึงคาริน่าเหรอในตอนที่ว่า AI มาเธอที่คาริน่าจิ้มกระจกนั้น คือ ซีนที่มันเป็นมันอิงมาจาก SMCU ที่ว่าเหมือนคาริน่าโดน Black Mamba AI ของคาริน่าโดน Black Mamba ครอบงำ
อืม
ใช่เพราะว่าในนั้นมีแล้วเหมือนในเป็นภาคต่ออะไรแบบนี้นางก็มาต่อสู้มาช่วยอะไรแบบนี้เออที่ฉันรู้สึก
เออ
ใช่ก็นั่นแหละเดี๋ยวเราไป react เป็น performance สักหน่อยก็แล้วกันเพราะรู้สึกท่าจะดีมากว่าจะเป็นอย่างไร
ใช่คาดหวังมาก
จริงอาจจะมีมุมกล้อง Camerawork อะมีมุมกล้องเยอะอยู่แหละ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ Savage แต่สำเนีย
อืม
อืม
งวินเทอร์ก็คือแบบ ตอนแรกขึ้นมาเท่านี้ฉันนึกว่ามันจะเบา
อืมอืมอืม
แต่พอรู้ว่าถือว่าโอเคนะ
ชอบ beat จังเลยอะ
เออบีทหนักใช่
ปีกคุ้นๆอ่ะ
เอออีกอย่างหนึ่งที่ชอบก็คือ
จีเซลมีซีนขึ้นเยอะมากเลยอ่ะ
ชอบแรปของจีเซล
แล้วเพลงนี้คือแรปของจริง
รู้สึกว่าเพลงเนี้ยจีเซลแรปเยอะขึ้นรู้สึกว่ามีซีนเยอะ
อืม
อุ้ยเปลี่ยนมุมกล้อง
เยอะขึ้นอะ
ท่อนนี้ดีมาก
ท่อนนี้ดีมากใช่ท่อนนี้ดีมากกับท่อนหนิงๆหลังจากเนี้ย
หนิงหนิงน่ารักจ้า
ดี
พี่ซีป่ะ
เออ พอฟังไปฟังมาท่อนนี้ก็ดีเหมือนกัน
อืม
โอ้
ไป
เอาละเต้นในสวยยากเหรอในท่านี้กูว่า
<laughs> อืม
Gimme gimme now แบบ สักหน่อยก็แล้วกัน เออจริง Gimme gimme now
ชอบความจุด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 มากเลยอะ
เออใช่ใช่ใช่ โอ้
เออ
เพลงเนี้ยเหมือนเกิดมาเพื่อจีเซลเธอ
จริง
จริงจริง
จีเซียต้องแบบเป็นแบบเด่นๆแบบนี้เนี่ยแหละ
แต่ท่านี้เก๋อะ จริงคนนี้ได้โชว์ของแล้วแหละ beat ตรงนี้ก็ดีนะ เหมือนคนตีเหล็ก
อืม
ปุ้ง
ชอบบีดอะเออ
ปุ้งปุ้ง เหมือนคนตีเหล็กอยู่
โหคาริน่าสวยไหม
โหคาริน่าสวยมากเลยอ่ะ
เออ
เออ
วินเทอร์ inner นางแบบจิกมากเลยนะ
เออ
แบบกด
อืม
เออแต่เวนเทอร์
หน้าตามตลอด
inner ดีจริง
เสียงดีมากเลยนะ
เออ
โอ้ลูกคอ
อืมเดี๋ยวถ้าหลังจากนี้ฉันก็ชอบ อื
TikTok เวอร์
ม
อืม
คือแบบน้องหนาวดูมีความตัวแสบมากอะ เอ็งดู
จริง
popping เก่งมาก
ไป
อุ้ยท่อนนี้ก็ดีอ่ะ โคตร SM อ่ะเธอโคตรแบบ
โคตร SM ใช่ SM มาก
โคตร นึกถึงอันนั้นอะจงฮยอนชายนี่อ่ะ เสียงแบบนี้แบบดนตรีแบบเนี้ย
อืม
คนลุกอ่ะอายา คนหน้าลุกด้วย คิดถึง SM มาก่อนเลยอ่ะ
ใช่ ไม่ชอบท่อนนี้มากอะ
เออ Dance Break
เออ คือเล่นกล้องเก่งมากอะ
เออ
เออ แรปไม่แรปอะไรวะ high note คือ high note SM จัดๆเลยอะ
แต่ high note ดูยักยักไปเนาะ ในมุมฉันอะ
มนุษย์เยอะ
เออเออ
อืม
โห
อืม
เออ
แหว
อย่างนี้ไงคะ
แหว
ฮะ
โอ้
น้องหนาวน่ารักแบบ
พาเทยัง <laughs> พอฟังรอบสองก็ดีเธอแบบฉันนั้นคือคิดถึง SM มากอี part ที่ฉันบอกว่าเหมือนจงคิดถึงจงฮยอนนั้นคือ
อืม
part นั้นอะ vocal SM อาจจะได้โชว์ใช่ใช่จะได้โชว์บ่อยมาก คือฉันอะคิดถึงแบบคือฟังปุ๊บมันก็นึกถึงแบบ SM เมื่อก่อนเลยจริงๆอะเพราะดนตรีมันเป็นแบบนี้จริงๆอะนึกออกไหม เออแบบดีใจที่แบบนางยังใส่มาอะไรแบบนี้ก็คือว่าก็เข้าใจว่าแบบพอมันเปลี่ยนยุคสมัยเปลี่ยนแนวเพลงอะไรก็ต้องเปลี่ยนไปด้วยนึกออกปะแต่อันนี้ก็แบบเป็นการแบบว่า เออแบบเอามาประยุกต์สักนิดสักหน่อยตั้งแต่แบบ next level แล้วอะไรแบบนี้เออใช่ดีใจ
คือ High Note นี้ฉันคิดถึงแบบ High Note ตอนท้ายคิดถึง High Note ของชางมินเลยอะ เป็นแบบ feel เดียวกันเลยเร็วฮ่า
อ่า เออ
แบบเนี้ยให้
นึกออก
feel เฉินกับแบ็คแบบมาแบบ นั่นกันอะ
นึกถึง EXO ด้วยนึกถึง EXO ด้วย
อื ม
จริงเธอแล้วมันจะมี part หนึ่งที่ว่ามันเป็นแบบพอจบ hook แรกใช่ไหมมันก็จะเป็นท่อนร้องแล้วก็มันกำลังจะแบบเป็น pre-hook อีกอัน ตอนแรกอาจจะเป็นหนิงหนิงกับวินเทอร์ร้องแล้วก็เปลี่ยนมาเป็น คาริน่ามาร้องด้วย คือแบบความสามารถครบมากกันแบบว่า คือเก่งครบจริงกันนึกออกไหมเออใช่อันนี้ก็ต้องให้นาง
ดูเก่งทุกคนเลยแล้วจีเซลคือแบบ ดีมากเพลงนี้ดีมาก คือแบบขอบคุณ SM มากนะคะที่ให้
จริงแล้วเพลงนี้เกิดมาเพื่อจีเซล
อืม จริงรู้สึกว่าแบบจีเซลเหมาะกับการแบบแรปแบบแจ๋นๆน่ะแรปแบบสาวเปรี้ยวอืมสาวอเมริกาอะไรอย่างเงี้ย
High note ตอนท้ายที่พูดเมื่อกี้ฉันรู้สึกว่ามันตอนท้ายดูยัดไปนึกออกปะเหมือนถ้าให้ feel ที่คิดถึงอันก็จะ
อืม
high note อาจจะมีแบบต้นต่อรู้สึกว่าพอขึ้น high note ปุ๊บมันจะดู smooth นั้นเมื่อก่อนนะที่แบบว่าฟังวงเก่าๆอะไรแบบนี้มันจะดูแบบ smooth ไปด้วยกันไปแบบ pattern เดียวกันอะไรแบบนี้แต่เนี้ยมันก็จะขับรถเร็วแล้วทีเนี้ยพอเคอร์ฟิวปะแล้วทีนี้ก็ตำรวจก็จะจับอะไรแบบนี้แต่อันเนี้ย
อืม
แอบรู้สึกว่าดูยัดแบบดูแบบเอามาใส่แบบไม่มีต้นตอนอยู่ดีก็เย้ ว้าวอะไรแบบเนี้ยนึกออกปะเออก็อาจจะต้องฟังหลายรอบ
ถ้าหนูว่าท่าเยอะ ท่าแล้วก็ใช้มือเยอะมาก
เออใช้เข่าเยอะนะถ้าฉันรู้สึก
ส่วนในมุมของฉันนะก็คือถ้ามันดูแบบดูเป็นท่าที่น้อยแต่มากนึกออกปะดูแบบขยับนิดนึง
อ่า
ขยับน้อยๆแบบนี้แล้วก็เล่นมุมกล้องส่วนมากอะไรแบบนี้
เออใช่
ขออภัยเสียงหมาด้วยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะให้งูกินละ <coughs> แล้วก็ดูมีเน้นท่านี้ด้วยเน้นท่านี้เน้นท่านี้เน้นท่านี้ ที่แบบเป็นแบบนี้ใช่ปะซูมจากในนี้ใช่ปะ
นี่มันเป็น อย่างงี้หัวใจหัวใจแบบเนี้ย
ถือว่าว้าวเหมือนกัน performance ดีดูว่ารู้สึกว่า performance ดูดีกว่าตอน Next Level แต่เหมือนจะเต้นยากกว่า Next Level ด้วยเต้นให้สวยยากกว่าด้วยเออใช่
ใช่ใช่ใช่อ่า
จริง อ่ะก็นะคะก็ยังไงก็จบคลิปเลยดีกว่าพ่อหมาเห่าเดี๋ยวจะปล่อยงูแล้วปล่อยให้งูกินเนาะ
เออ
ไอ
อุ้ย เยี่ยมเลยอ่ะ
เงียบเลย เอาเร็ว ก็ยังไงใครที่เป็นไมค์นะจ๊ะก็คอมเมนต์มาคุยกันได้หรือว่าเป็นคนที่แบบตามเพลงสาวๆก็คอมเมนต์มาคุยได้ว่าเป็นอย่างไรซึ่งในส่วนที่เราแบบ react ไปพูดไปก็เป็นในส่วนความคิดของพวกเรานะคะซึ่งก็เราก็แบบว่าคิดเห็นยังไงดูปุ๊บก็คิดเห็นยังไงก็พูดแบบนั้นไปเลยนะคะก็ taste ในการฟังเพลงของเราไม่เหมือนกันนะคะก็อย่าดราม่าให้มันมากนะคะเดี๋ยวจะโดนบล็อกนะคะแล้วก็ยังไงก็ใครที่เป็นมาก็คอมเมนต์มาคุยกันได้ว่าจะเป็นอย่างไรชอบกันไหม MV เป็นยังไงนะคะส่วนตัวก็ชอบกว่า Next Level MV อะนะเพลงก็รู้สึกว่าชอบกว่า Next Level ด้วย ที่จริง Next Level ท่อนนั้นอะ ตัดมาใส่เพลงนี้ได้ไหม ท่อนนั้นของ Next Level ตัดมาใส่เพลงนี้ได้ไหมข้ามจางคาสู่อมเอามาใส่เพลงนี้ได้ไหมชอบท่อนนั้นอย่างเดียวเพลง Next Level อะ แต่ก็ดีใจที่แม้อะไรแบบนี้ก็ขอให้แบบสานต่อความปังแล้วก็ยอดบั้มแบบเพื่อ pre-order 400,000แล้วเธอ แรงมากบั้มแรกแรงมากบั้มแรกแรงมากแรงมากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
เลิศนะ
subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะจ๊ะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะบ๊ายบายจ้า Gimme gimme now gimme gimme now gimme gimme now gimme gimme now Navis we love you.
Get me, get me now, get me, get me now. 지금 나를 잡아 아님 난 더.